เอาล่ะเรามาฟังดูอะตอมนะครับเมื่อสักครู่นี้เพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ทราบเพลงที่สองที่จะเอามาเพื่อชิง
อ่าล่ะ ครับ อีกเพลงจะเป็นเพลงอะไร
หนึ่งหมื่นบาทจะเป็น
นะครับ ยังไม่ต้องบอกก็ได้ครับเดี๋ยวร้องเลยแล้วกันนะครับเชิญน้องอะตอมครับ
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน นี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแสง กลายเป็น แมงเมาโง่เงาทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแช่ม แสงย้อนสาดสะท้อนร่างสาวจ้า แจ่ม ทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย ลบไป ฉันนอนคอยคอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่ายเจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอาย ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย อยู่ก็อายแสง นีออน
โอ้
โอ้โห
ว้าว
เป็นเพลงของคุณพุ่มพวงเช่นกันนะฮะอายแสง
เออ
เขาร้องนิ่งๆแต่เสียงแบบโอ้โหไหลเรื่อยๆฟังเพลินๆนะคะ
นีออน พลังเสียง ของจาก
ต่อกันเลยเพื่อเป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจน
ครับ ชัดเจนไปเลยนะครับเอา
ค่ะ
อ่ะ
เชิญน้อง
แชมป์ครับเสียใจได้ยินไหมของใหม่
ร้อง
ค่ะ
นะครับ
ไปแล้วนะฮะเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรไม่ทราบนะครับ
ฮะ
ให้แชมป์เป็นคนร้องออกมา เองแล้วกันนะอ่ะพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ค่ะ
ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้เมื่อไรที่ชีวิตฉันจะดีสักที ไม่ต้องเงียบเหงาอย่างนี้ ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้ว่ามรสุมนี้มันจะผ่านพ้นไปสักที เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินอยากให้รู้ อยากให้รู้เหลือเกินว่าฉันเสียใจแค่ไหน โทษตัวเองต้องโทษตัวเองที่ทำผิดจนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้ จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใคร ตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยแล้วร้ายฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร ฉันจะมีลมหายใจ หายใจไปทำไม
มหันตภัยนะฮะเพลงของแก้ม
เฮ้ย มีใครอยู่ในร่างเธอ
เออ ขยับออกมาสิ
มีใครอยู่ในร่างทำไมเสียงหวานเสียงสูงกว่าหนูอีกอะ
อืม ใช่แล้วโดยเฉพาะถ้าปิดตาฟังนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมที่ดูโทรทัศน์อยู่แล้วตะกี้ถ้าเกิดปิด
เมื่อครูทำไมได้มอง
ไม่มองที่จอโทรทัศน์จะรู้สึกเลยว่ามีน้ำเสียงของความเป็นผู้หญิงที่ชัดเจนมาก
ครับ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นสูงต่ำ
มากปกติหนูว่าเวลาฟังผู้ชายร้องเพลงผู้หญิงเนี่ยยังไงก็จะจับได้ว่ามีผู้ชายอะแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบกลิ่นผู้หญิงเต็มๆครูอ้วนไม่กล้ามองหน้าเลยเมื่อกี้
บางครั้งเราจับได้ฮะ
ไม่ใช่ไม่กล้า
ถูกว่า
ทำไมคะ
มันไม่อยากมองอ่ะ
อะไรคะ ทำไมอะ
เหตุผลคืออะไร
มันยังเชื่ออยู่ในเรื่องของเสียงเขาอยู่อ่ะไม่สามารถมองหน้าได้เลยอ่ะ
อ๋อยังยังทำใจไม่ได้
นี่ถ้าเมื่อกี้มองเห็นอารมณ์มากกว่านี้นะคะ
จริงๆ
ครับ
สู่มหันตภัย
นี่
แต่เดี๋ยวขอได้ยินเสียงแชมป์หน่อยได้ไหมคะเสียงพูดสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้
เออ
ย
ครับ
เอาเชิญทั้งสองคนเลยแล้วกันครับมาฟังคำวิจารณ์ของกรรมการ
เชิญอะตอมมาเชิญเชิญอะตอม
นี่ปกติแชมป์ร้องเพลงผู้หญิงหรือผู้ชายคะปกติเลย
เสียงก็แหบ
ก็ปกติจะร้องเพลงผู้ชายครับ
เฮ้ย
ผมได้หลายแนวครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ได้หลายอย่าง
ครับได้หลายอย่างครับ
แล้วปกติเป็นอย่างไหนคะ
เออ
ปกติ
ไม่ไม่ไม่ต้องตอบก็ได้แชมป์ไม่ต้องตอบก็ได้
ไม่ต้องตอบก็ได้ครับบางเรื่องไม่ต้องตอบ
ครับเป็นคำถามที่ตอบยากเลยทีเดียวนะฮะ
เอาตอบยากตอบ
เตะใส่
ไม่อยากให้ไม่อยากให้สื่อรู้ครับ
อ๋อ
ครับผม
เตะสายตาแล้วล่ะไม่ใช่ชะนีอย่างเธอก็แล้วกัน
อ้าว
สถานการณ์ยาว
คณะกรรมการรู้สึกอย่างไร
ฟังนะ
ครับสองเพลงครับ
ต่อเสียงทั้งสองเพลงนี้เลยครับรวมไปเลยครับ
สำหรับผมนี่โอ้โหยาก
ผมชอบทั้งสองเพลงผมพูดได้แค่นี้ผมจะไม่วิเคราะห์อะไรเลย
ค่ะ
อ่า
เพียงแต่ว่าอย่างน้องอะตอมพอร้องเพลงลูกทุ่งมันมีสี่ท่อนอยู่แล้วบังเอิญเราตัดให้เหลือแค่สามท่อนเขาร้องท่อนหนึ่งแล้วเข้าท่อนฮุกท่อนที่สามเลยแล้วท่อนที่สี่เลย
ครับด้วยเวลา ครับ ครับ
น้องอะตอมมีเสียคำว่านีออนนิดนึงเจอแสงนวลผ่องนีออนมันต้องนีออนน้องไปร้องนีออนไปนิดนึงแต่พอมาตอนหลังอ่ะเจอแสงนวลผ่องนีออนฉันอายเนี่ย
อื มพ่นนี้ อืม
ลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อายแสง นีออนอันนี้
กลับมา
นีออนคือภาษาที่ถูกต้อง
กลับมาเป็นหลอดยาวเหมือนเดิม
อ่ามันต้องออน
จากที่เป็นหลอดตะเกียบ
โอ้
ครับเออ
ไม่ใช่เสียง
ชมพู่ฝากตบทีไม่ถูก คำว่านีออนมันต้องนีออนนะลูกนะอย่าไปนีออนเจอแสงนวลผ่องนีออนฉันอายไงมันอ่ะโอเคอย่างอื่นทั้งสองคนผมชอบทั้งสองคนครูอ้วนจะรู้ดีสองเพลงเนี่ยเปรียบเทียบได้เลย
อย่าเลย ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เจอครับครูอ้วนครับ
เอาฟัง ครับ ครูอ้วนเหมือนยังไม่ไม่พร้อมไหมฮะจานเชงกันไหมฮะ
เชิญค่ะ
คือมันต้องเลือกระหว่างคนที่ชอบกับคนที่ใช่
โอ้โห แหม วันนี้
อาจารย์
คารมคมคายตลอด
มีเหรอฮะอาจารย์ในนี้มีคนที่ชอบคนหนึ่งคนที่ใช่คนหนึ่งเหรอฮะ
คนที่ชอบอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่เราอาจจะไม่ชอบ
อ๋อ
แหมนี่วันนี้อาจารย์เชนไม่ใช่คำพูดพลิ้วนะคะวันนี้ถือว่ากระพือเลยนะคะ
ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่ใช่พลิ้ว
ค้างคาว
ตลอดเออไม่ใช่พลิ้วธรรมดา
ธรรมดา
เกี่ยวอะไรกับค้างคาว
คือ น้องอะตอมเนี่ย ฟังเสียงเขาถ้าเราไม่ดูถ้า คนจริงผมไม่หันซะดีกว่า
ทำไมอ่ะ
นะ สู้หันหลังฟังยังจะมีความรู้สึกว่าเราจะ
กำซาบกว่านะ
ได้อรรถรสมากกว่านะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม บางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะ
ครับ
การที่เราจะฟังเฉยๆเนี่ยจะเยี่ยมมากเลยมันจะ
อืม ใช่
ใช่
สมบูรณ์มาก
บางเรื่องไม่เห็นดีกว่านะครับนะ
ใช่ แม้แต่บางอย่างเนี่ยเราไม่ควรดูอะขนาดผมอาบน้ำปัจจุบันผมเงยหน้าตลอดเลยนะ
ให้มันหลุดเฟรมไว้นะฮะแต่บางทีมันยังตามมาทิ่มตาเลยอีกนะ
อะไรพูดถึงอะไรอะพวกนี้
ผมเบื่อรายการนี้อย่างผมขอลาออกได้ไหมเนี่ย
เออนั่นน่ะสิดูดิ
ฝักบัวฝักบัว
คือ
เขาไม่ห้ามคุณเลยนะ
ไม่ห้าม
ไม่
รู้รู้ตัว
ผมจะลาออกก่อน
โอ้อย่านะครับอย่า
เขาว่าเป็นคนชวนผมเลยว่าน็อตไปเถอะเราไปทำที่อื่น
ขอร้องว่าอย่า
ไม่เอาแล้วรายการนี้ ต่อครับอาจารย์เชน
คือน้องอะตอมในเวลาร้องเนี่ยมีความใสความสุขความซ่าความซึ้งความสดแล้วก็ความ
น่ารัก
นี่คืออะตอม อะตอมใช่ไหมฮะ
น้องอะตอมนะฮะ
ตอมน้องอะตอมนะครับส่วน
ไอ้คำสุดท้ายนี่แปลไม่ได้มันมีทั้งความโสดความใสความซึ้งความ มันคืออะไร
อยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างใน
อ๋อ
ครับ
สอเสือ
ส่วนแชมป์ก็ร้องเลือกเพลงมาเนื่องจากเป็นเพลงที่สามารถเล่นตัวโน้ตได้เยอะเล่นเสียงได้เยอะเล่นเสียงสูงดูซิว่าผู้ชายคนหนึ่งจะไปได้ถึงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเป็นเพลงผู้หญิงแต่แชมป์ก็ทำได้ นะฮะฉะนั้นเนี่ย ผมให้เสมอทั้งสองคน
โอ้โห